สวัสดีครับผมโชคจาก เอ สอง Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดของ เอ สอง Shop Thai นะครับผมเป็นเสื้อ ลิขสิทธิ์แท้จากทาง Valve นะครับผมก็วันนี้เรามีมาทุกตัวเลยนะครับผมแต่ว่าขาดแค่ตัวเดียวก็คือตัวของกางก้านะครับ เริ่มมาที่ตัวแรกก่อนเลยครับผมตัวแรกนะครับผมจะเป็นเสื้อของพักนะครับ เสื้อของพักจะเป็นเสื้อสีเทานะครับผมสกรีนลายของที่เป็นลวดลายของพักลงบนเสื้อนะครับเป็นเป็นการสกรีนแบบลงบนเนื้อผ้านะครับเพราะฉะนั้นการันตีว่าคุณซักแล้วเนี่ยมันไม่หลุดแน่นอนนะครับ เอ่อเสื้อตรงนี้นะครับผมจะแถมไอเทมพิเศษในเกมนะครับเป็น Alternate Wing นะครับผม เป็นไอเทมชิ้นเดียวกับที่เป็นลวดลายบนเสื้อตัวนี้นะครับ ก็สามารถเอาโค้ดบนใบนี้นะครับผมไปใช้การใช้ในการ redeem เพื่อเป็นไอเทมในเกมได้นะครับมันจะมีวิธี redeem กับมีโค้ดที่อยู่บนบนบนใบนี้นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เอ่อเสื้อนี้นะครับผมจะมี โลโก้ของ Valve นะครับผมเพื่อยืนยันว่ามันเป็นของแท้นะครับผมและที่สำคัญก็คือมีเหมือนเป็น serial code ด้วยนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ โอเคครับ เสื้อตัวต่อไปนะครับผมที่เราจะมาดูกันนะครับจะเป็นเสื้อ ของ Juggernaut นะครับผมเป็นลักษณะคล้ายๆของ เอ่อเสื้อของพักเลยนะครับผมก็คือเป็นเสื้อของ Juggernaut แถมดาบ Dragon Sword นะครับผมเป็นดาบที่เรียกว่าเปลี่ยน F Animation ในการในในเกมนะครับผมการแสดงผลในเกมนะครับของอ่าตอนที่มันหมุนควงนะครับ สวยงามมากนะครับผม Dragon Sword ก็เหมือนเสื้อปักเลยครับผมมีลักษณะของโลโก้ Valve มี serial เหมือนกันนะครับก็ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ครับ สกรีนมันจะดูอาจจะกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมจะเป็นลายแบบจางๆนะครับผมแต่ก็สวยงามครับ เป็นสีม่วงเหมือนสีม่วงของปักนะครับ ต่อมาจะเป็นเสื้อของ Axe นะครับผม เสื้อของ Axe ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็มีลวดลายของ Axe ที่เป็นสีแดงสีเทาแล้วก็สีน้ำตาลผสมกันนะครับ ดูแล้วก็สวยงามมากครับผมแต่ว่าตัวการ์ดนะครับผมจะเป็นรูป Axe แทนนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันได้ไอเทมอะไรนะครับแต่ที่เท่าที่ทราบมาก็คือมันจะได้ขวานอันนี้นะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับผมแต่ว่า ตรงการ์ดมันจะเป็นหน้า Axe แทนนะครับ ที่จะเป็นโค้ดลักษณะทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนครับผมมีโลโก้ของ Valve อะไรหมดครับ ต่อมานะครับจะเป็นเสื้อของ Build Master นะครับผม ก็เป็นเสื้อของ Build Master นะครับอันนี้จะมาแปลกครับคือมันจะแถมล็อกเลทนะครับผมปกติเนี่ยมันจะแถมเป็นไอเทมเดียวกับลายที่อยู่บนเสื้อนะครับแต่ว่าเนี้ยมันแถมล็อกเลทแทนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า Build Master เนี่ยมันไม่ค่อยมีไอเทมหายากอะไรเท่าไหร่ นะครับเสื้อตัวนี้นะครับจะเป็นรูปของ Build Master นะครับแล้วก็เป็นลายสีดำนะครับผมออกแนวเป็นขาวดำ นะครับ คิดว่าเสื้อตัวนี้น่าจะสวยถูกใจหลายคนเพราะว่าเป็นเสื้อที่ถูกสั่งซื้อเยอะที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ สำหรับ Build Master สุดท้ายครับก็เป็นเสื้อที่ส่วนตัวผมเองคิดว่าสวยงามที่สุดนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะยังมีคนสั่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เป็นเสื้อของ Chaos Knight นะครับผมเป็นเสื้อที่เป็นรูปของ Chaos Knight และที่สำคัญเนี่ยมันแถม เอ่อไอเทมในเกมที่เป็นทั้งเซตเลยนะครับเป็นเซตของ Chaos Knight มีเซตที่มีชื่อว่า Entropic Battle Gear นะครับผม เป็นเซตที่ผมว่าสวยงามนะครับ เพราะว่ามันเป็น Chaos Knight ถือเคียวนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเคียว รูปเดียวกับบนเซตนี้เลย แต่หลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวย เพราะว่าเซตของเคียวไนท์เซตนี้ที่อยู่บนเสื้อเนี่ยมันดูแล้วมันไม่สื่อถึงความเป็นอ่า .A เท่าไหร่นะครับผมเทียบกับเซตของ Beastmaster เอ้ยของอ่า Buildmaster ของ Juggernaut ของพาร์คพวกนี้ครับ แต่นี่ Chaos Knight ครับ ถ้าคนไม่ค่อยเชี่ยว Dot อาจจะดูไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ Chaos Knight นะครับผม ซึ่งเนื่องจากเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ผมซื้อมาใส่เองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาแกะกันให้ดูนะครับผมว่าแกะแล้วเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ ก็ง่ายๆครับผมแกะก็ รูดปกตินะครับ ปึ๊บแป๊บนะครับ โอเค ก็เสื้อตัวนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับอย่างที่บอกไปครับ เป็นโค้ดนะครับผมสำหรับใช้ในการ redeem เซตเซตนี้นะครับเซต Entropic อ่า Battle Gear นะครับผมเป็นบัตรแบบนี้นะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเขาจะมีวิธีการ redeem โค้ดนะครับผมรวมถึงมีไอตัว serial นะครับผมให้เอา อ่า อะไรล่ะ เหรียญนะครับผมขูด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 นะครับผมแล้วก็เอา serial ตรงนี้ไป redeem นะครับจะมีวิธีเขียนอยู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นบัตร ส่วนที่ตัวเสื้อนะครับผมก็ ก็คงไม่มีอะไรมากมั้งครับ เราก็ดูคร่าวๆแล้วกันครับ ผมก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเสื้อของเอ่อที่เป็นในดอทนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเสื้อ ก็จะมีรูปของ Chaos Knight นะครับผมอ๋อมีตรงนี้ด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีทุกตัวหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็น เอ่อโลโก้นะครับผมของวาวนะครับทำเป็น ทำเป็นสีทองด้วยนะครับผมอาจจะเป็นเหมือนกับลักษณะเพื่อบอกว่ามันเป็นของแท้นะครับ คิดว่าตัวอื่นก็น่าจะมีอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่บางทีมันพับอยู่นะครับมันมองไม่เห็นนะครับ ใครซื้อไปก็เป็นไปได้ก็ถ่ายรูปมาให้ดูกันบ้างนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับผมมันจะมีตรง นิดนึงนะครับผม ตรงไหล่ตรงนี้ครับ ตรงส่วนที่เป็นไหล่นะครับ แขนเสื้อนะครับผมก็จะมีเป็น โอ้ถ้าเป็นโลโก้ของของเกม .a เลยนะครับผมชัดเจนมากนะครับ ใครเห็นแล้วก็ต้องรู้เลยนะครับผมว่าคนใส่เสื้อตัวนี้นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ .a แน่นอนนะครับ เป็นโลโก้แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าด้านนี้มีหรือเปล่านี่ไม่มีนะครับมาดูด้านหลัง โอเคครับ ก็คร่าวๆสำหรับรีวิวนี้นะครับผมก็เป็นรีวิวตัวของเสื้อนะครับผมที่เป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ทันทีนะครับ ใครสนใจตัวไหนไซส์ไหนก็สั่งซื้อได้ครับ ตอนนี้มีของอยู่นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมโชค ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ